มันก็เป็นคนจีนว่า ดูหน้าบอกว่า
พี่เอาพี่เบลรอปิดเบรกอันนี้เหรอ
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามล้วงกระเป๋าหน่อยครับ หนึ่งสองสาม เซ็ตเซ็ตเช้าเลยอีกเยอะอีกเยอะไหมครับเซ็ตเซ็ตชุดอ๋อ
อันนี้
นอกนั้นก็เป็นชุดเพชร
อันนี้
ใช่ครับ
อันนี้
ช่างจะพักพักก่อนใช่ไหมครับ
เซตสาม
เดี๋ยวรอรอเสร็จเซตนี้แล้วก็พักนิดหนึ่ง
ครับผม เพราะตอนนี้ช่างไปเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนหน้า
แล้วฟินกับพี่ยังไม่ได้ถ่าย
เออพี่เบล
พี่กับฟินปิดเบรก
เดินหน้านิดหนึ่งครับ
พิเศษสุดถ่าย
หนึ่งสองสาม
พี่ไม่เสร็จ
หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆเลย หนึ่ง
ประมาณสิบโมง
สองสาม
ไม่สอบเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามล้วงกระเป๋าครับ
สวัสดีหนึ่งร้อยเจ็ดคนที่ยังอยู่นะครับ
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่ง
อ่านเม้นด้วยอ่านเม้นด้วย
สองสามกางขาครับ กางขาออก อ่าโอเค
อยากเห็นไฟชุดที่เบลทานหมด
หนึ่งจับเสื้อครับ
อ่า
มือสูงมือหนึ่งต่ำ
ต่อตรงเลยบอก
โอเค หนึ่งสอง
เสียบปลั๊กต่อตรง
เอาเสื้อเข้า ไม่ไม่จับ อ่าโอเค หนึ่งสองสามบิดหน้าฝั่งนี้ ชำเลืองมองกล้องมากดหน้าลงนิดนึงครับผมหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับเดี๋ยวถ่ายข้างล่างครับสอง
ครับผม
ข้างล่างข้างล่างยังยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
กาแฟจะตื่นมาเลย
ไม่เป็นไร สองนั่งฝั่งนู้นเลยไหม ขึ้นยากมากเลยสองนั่งตรงนี้แหละ นั่งตรงนี้นั่งลงเออ ไม่มันเที่ยงพี่ พี่ไม่มีที่นั่ง
มีร้อยถ่ายไหม
หนึ่ง เดินหน้านิดนึง
ไม่ใช่ว่าร้อยถ่าย
ครับผม หนึ่งสองสาม สองสามล้วงกระเป๋าครับ หนึ่ง สองสามหมุนตัวฝั่งนี้หน่อยนึงโอเคสองสามจับคอครับจับคอ
คิดว่าออกฉาก
ครับผมต่ำลงนิดนึงกดหน้าลงครับผมหนึ่งสองสาม สองสาม จับตรงนี้ อ่าโอเคหนึ่งสองสาม สองสามกอดอกครับ หนึ่งสองสามพักเท้าหน้า งอเข่า อ่าได้ได้หนึ่งสองสาม สองสาม กอดแบบนี้ ครับผม หนึ่งสองสามหมุนหน้าฝั่งนู้น ชำเลืองมองกล้องมาสองสามหมุนหน้าฝั่งนี้ ชำเลืองมองกล้องมา
ไม่มีอะไรมาลอง
สองสาม
ไปอย่างเงี้ย
ตัวนะครับ ถ่ายกับสินค้าเลยใช่ไหมครับ
ลองไปเลย
โอเค
มันสีออก
หนึ่งสอง
อยากมันรุดนะพ่อแม่
หนึ่งสองสาม สองสามกอดอกครับหนึ่งสองสาม สองสามแตะคอครับ
แต่ก็
อ่าได้ได้อย่างนั้นได้หนึ่งสองสามสองสามแต่หน้าครับ
เมื่อกี้ก็เออโอเค
อ่าได้ได้ได้ลองหันหน้าฝั่งนู้นชำเลืองมองกล้องมาโอเคหนึ่งมือฝั่งนี้มากอดเอาไว้ครับผมหนึ่งสองสามหมุนตัวฝั่งนู้นอีกครับผมหนึ่งสองสามสองสามกดหน้านิดนึงสองสาม
เดี๋ยวขอกล่องคนเดียว
โอเคครับผมเอ่อ
เก้าอี้เก้าอี้ให้น้อง มีแต่จะติดเข้าไป
เดินหน้ามานิดนึงครับพร้อมนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองสามหมุนตัวฝั่งนี้ครับผมโอเคหนึ่งสองสามสองสามยืดตัวหนึ่งสองสามค้ำเข่าครับผมหนึ่งสองสามเอามือแตะคางครับผมหนึ่งสองสามสองสามถอยห้างโอเคตั้งขา
ตั้ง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 ขาตั้งขาโอเค
ตรง บิดบิดบิดตัวฝั่งนู้นอีกบิดตัวบิดอีกอ่าโอเคหนึ่งยืดตัวครับหนึ่งสองสามสองสามสองสามลองถอยห้างแบบแบบผู้หญิงอ่ะเรามือค้ำอ่าโอเคหนึ่งเปลี่ยนสลับข้างครับ
เอาขาหนึ่งข้างเอาขาหนึ่งข้างเอาขาหนึ่ง
ครับใช่ใช่ค้ำค้ำมือนี้ค้ำมือซ้ายครับผมหนึ่งสองสาม
เป็นยี่ปี
หนึ่งสองสามสองสามโอเค
ชอบมันขึ้นมาได้
โอเคเอาเพื่อน
ดิดิถ่ายไปดิจะไม่ถ่ายใช่ไหม
ยังยังอ้าวพี่เบลถ่ายแล้วเหรอ
ยังยังถ่ายก่อนเลยเพิ่งปิดเบรก
ไม่พี่
อ๋อโอเคโอเคได้
ขยับฝั่งนี้หน่อยนึงพอพร้อมนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสองสาม
พี่จะปิดเบรก
ปิดก็คือปิดชุดนี้
เดินหน้านิดนึง
ทุกชุดเลย
เดินหน้านิดนึง
จะได้มาต่อ
เพราะชุดหลัง
เดินหน้ามา
จะเอาลงต่อ
ครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเหมือนหน้าทรงสไตล์บีมบีมพลังใบเนาะหนึ่งสองสาม
เป็นหนาเมาทอมบ่เศร้านี่
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสามเปลี่ยนโพสครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสามเปลี่ยนป้าย หนึ่งสองสาม ไม่เป็นไรครับปิดบัตรเอล
เข้าเลยเข้าเลย
ครึ่งตัวครับ เดินหน้านิดหนึ่งครับ โอเค พร้อมครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าครับ หนึ่ง สองสามเปลี่ยนท่าครับ หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าครับ หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สองสาม หนึ่งสอง สาม นั่งไหมครับชุดนี้ ไม่เนาะนั่งแค่ชุดเดียว
ฉีก
สวัสดีพี่นนท์
พร้อมครับ เอามือลงนิดนึงครับมันมันล้นเฟรม ครับผมหนึ่งสองสามท่าบีบซิวครับ หนึ่งสองสาม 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 หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสาม ถ้าจับคอเสื้อหน่อยครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอียงตัวนิดนึง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเคครับ เหลือใครครับ
วิน
หนึ่งสอง
ได้กว่าเดิม
สามเหลือสามคนไหมครับ
ไปต่อหรือไงเดือนนี่
พี่วินพี่วินยังไม่ถ่ายพี่เข้าไปก็ได้
หรือว่าจะให้พี่
รีบก่อนรีบก่อน
ปิดก่อนก็ได้
ลิสต์ก่อนแล้วก็
อ่าโอเคเพราะว่าเดี๋ยวนี้จะไปใส่ชุด
แล้วก็ใส่ชุดร้องเอ้ยชุดนี้แล้วชุดร้องเพลงใช่ไหม
ของวินเหลือสองของวินเหลือชุดนี้กับชุดยีน
ถ่ายมุมท็อปก่อนนะครับ
เอามีอ๋อ
แล้วก็ต่อพี่เบลก็ได้
ไม่ไม่ไม่พี่ปิดเบรกพี่นาน
อืมครับ
ไม่หมายถึงวินจะไปถ่ายแล้ววินไอ้
วินไอ้วินไปเลยเหรอ
พร้อมนะ
ให้มาต่อพี่เบลไงระหว่างพี่เบลเปลี่ยนเปลี่ยนชุดยีนวินก็จะมาถ่ายชุดยีนไง
หนึ่งสองสาม
ของพี่ชุดเยอะมาก
หนึ่ง
ก็นั่น
สอง
ได้ใช่ไหมครับ
เธอต้องแต่งหน้าอีกเธอต้องไปถ่าย
สาม
ไม่วิน
เลย
หนึ่งสองสาม
ก็นั่นแหละหมายถึงวินถ่ายไม่เสร็จวินก็จะไปแล้วก็ไปเปลี่ยนยีนแล้วก็มาต่อพี่เบล
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องมาต่อไปเปลี่ยนมาถ่ายเลย
หนึ่งสองสาม
ถ้าเกิดเธอรอฉันเธอไม่ได้แต่งหน้า
โอ้ไปรอนี่ถ่ายเสร็จก็ไป
หนึ่ง สองสามขอท่ายืนตรงๆครับ
หน้าหน้าไหนนะครับ
ยืนยืนตรงๆยืนตรงๆเท่ๆเลยครับผม
อ๋อยืนตรง
หนึ่งสองสาม สองสามบิดตัวฝั่งนู้น
รีเสร็จก็เป็นวินแล้วก็ค่อยถ่ายยีนของ
หมุนหมุนตัวฝั่งนี้ครับผม
อ๋อก็เป็นแพทใช่ไหม
ของแพทแล้วก็
หนึ่ง
อ๋อ
อันนี้
สองสาม
พี่จะปิดปิดคือพี่ปิดจริงๆ
หมุนตัวอีก
ใช่ปิดปิด
เลย
หนึ่งสองสามหมุนฝั่งนี้
พี่กับฟิล์มปิด
ฝั่งไหนฮะ
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอ
หมุนใช่ครับ
อ๋อ โอเคฮะ
หนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสอง
ครับผม
ลง
ใช่
เห็นแล้วก็เปลี่ยนตุ๊กตา
ไปรถเอาเลยไหม
ฮะ
ไปรถเอาเลยไหม
ยังยังไม่ ยังไม่
โอเค ไม่มีลำโพงเลย
พร้อมครับ
เนาะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไปเรื่อยเลยนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสาม
มีแต่ท่าเดิม
สองสามขึ้นตัวครับ เดินหน้ามาครับ ครับผม มองกล้องนะครับ
ๆน้องพี่ถ่ายให้หน่อยสิ
หนึ่ง
ก็จะบอกอยู่ ขึ้นตัวใช่ไหมครับ
หนึ่ง ครับผม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าครับ หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง
ไม่ได้ทำอยู่แต่ว่าที่
สองสาม
หลังก็อยู่
หนึ่ง
อยู่เบื้องหลังการทำงานของเราใช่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 ที่
สองสามบิดหน้าฝั่งนี้ครับ สองสามเปิดหน้านิดนึงสองสาม สองสาม สองสามเปลี่ยนท่าครับ
ได้ไหนดูนะ โอเค
หนึ่งสองสาม สอง สาม โอเค
ขอบคุณครับ
ตั้งเลยครับ
ได้ถ่ายรูปไหม รูปหรือคลิป
ยาย
มันไม่ทัน
ยายจะสิลง
สั่นอยู่สั่นสีทอง
ถอยหลังนิดนึงโอเค หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาแต่หน้าหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมือข้างนี้ชี้ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมองสินค้าเลยหนึ่ง
กูมันแค่ไหน
มองสินค้า
เออ
หนึ่ง สองสามมองกล้อง สองสาม
สองวันที่สอง
มุมกดครับ เอามุมกด
พี่น้ำ พี่น้ำไพ่ไปไพ่ไปกินได้สักลูกสองลูกนะ
ตัวไหนเนี่ย
ส่วน
เอาสายคล้องยัง
นะ
เอาสายคล้องยัง
โอเค
ข้างๆ
สอง
เออ
ฝั่งนี้มาถ่ายฝั่งนี้โอเค โอเคครับ
เนี่ยสวัสดีด้วย
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามขอมองกล้องนะหนึ่งสองสาม
ฟังนะไม่เห็นเนี่ย
แขนล็อกเลย หนึ่งสองสามอ่ะขอเปลี่ยนท่าเลยครับ
ตอนนี้เหลือใครบ้าง ตอนนี้เหลือใครบ้าง
ตอนนี้
แต่พวกไหน
นู่นค่ะ
หนึ่งสอง
กี่คน
หนึ่งสองสามสี่
สาม
สี่
อ่ะขอเปลี่ยนท่าเลยครับ
ห้าหก
ก็พี่กินข้าวแป๊บแป๊บนึงนะ
แปด
ได้ได้โอเคห
เก้า
พี่จะเอามาเพราะว่าชุดเยอะ
นึ่งสองสาม อ่ะเปลี่ยนท่าเลย
อืมแม่
ใช่ใช่
ใครจะเอา
โอเคหนึ่งสองสาม
เอากินไหม
เปลี่ยนท่าเลยครับ
มารอก่อนจ้าอีกสองร้อยสิบสี่คน
โอเคหนึ่งสองสาม
เปิด
ผ่าน
อ่ะเปลี่ยนท่าเลยครับ
เอาฉันเปิดแฟนเหรอ
ใช่ใช่ โอเคหนึ่งสองสาม
ไปสด ใช่ไหมคะโอเคค่ะโหลดทูมิสระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
ช่องวายครับ
แป๊บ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 
หมดแล้ว